เดี๋ยวท่านอบตนอมเสียค่าปรับให้แล้วครับท่าน อ๋อ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา อ๋อนี่งานอะไรอ่ะฮะ เอาวันนี้งานสวดมนต์ศาลาครับ เอาสวดมนต์ศาลาใช่ไหมแล้วก็เอาไม้ไผ่มาเผากันทำไมฮะ นี่นายกไม่รู้จักขลามไม่ไหมรำเผาข้าวหลามครับท่าน เผาข้าวหลามเหรอ ครับ ท่านกินหรือยังฮะเมื่อกี้ ที่อยู่ในกระบอกใช่ไหม กินกินหรือยังฮะ กินแล้ว เป็นไงบ้าง ออกกรุบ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  ชัดเลยรำ ดาบ้า ข้าวหลามไม่สุก เออ วันนี้มาก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ผมชาวหมู่แปดทุกคนนะครับ ผมประยุทธ์มาเยี่ยมพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเมื่อไม่นานมานี้ไปที่ซาอุอาระเบียมานะครับ ท่านครับพอดีว่าเขาถามมาฮะจากผู้ใหญ่ปุ๋ยก็ส่งขึ้นมา ถามว่าไงอ่ะ ถามว่าตอนนี้รักหมูแพงนะครับท่าน หมูแพงท่านมีวิธีทำยังไงครับ ไม่ให้หมูขึ้นบ้างครับท่านฮะมีวิธีไหนทำให้หมูหมูขึ้นบ้างครับ โอ้จะไปยากอะไรแก้ง่ายๆปัดโถแค่นี้ ทำไงครับไม่ให้หมูขึ้น ทำแล้วไม่สูงหมูก็ไม่ขึ้นแล้วปัดโถ ชัดไหมครับผู้ใหญ่ปุ๋ย